สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
เออ
พบกับรายการ Table Football ทีมนี้พี่รักมากมาก
เปลี่ยนสโลแกนอีกแล้วเหรอ
เอ้าเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะผมได้ยิน
อ๋อให้ให้ให้ไม่ซ้ำเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องทีมนี้พี่อยากเล่น ฟัง
ให้มันดูแบบว่ามีหลากหลายมากขึ้น
จริงๆทีมนี้พี่ก็รักเนี่ย
ครับผม
ผมใช้มาก่อน
แล้วฮะ
แต่ทีนี้เห็นทางรายการ Unseen Football เขาอยากใช้
ครับผม
แล้วก็ยกให้เขาไปเยอะแยะ
ยกให้ ช่วงนี้เห็นเขาว่าอยู่ในกระแสนะฮะ
ฮะ
ก็คือแบบเหมือนกับประมาณว่าเออลอยกระทงเพื่อชาติอะไรแนวๆลักษณะนี้นะ
ครับ ผมก็ลอยฮะ
อันนี้ลอยอะไรฮะ
นี่ก็ลอยกระทงนี่กระทงสาย
เอ้ยกระทงสายเหรอทำไมต้องลอยกระทงแบบสายแบบนี้
นะฮะ คือจริงๆกระทงสายคือเอากระทงแบบนี้
ครับ
แล้วก็ลอยกันแบบเป็นร้อยร้อยเป็นพันแต่ผมมีตังค์ซื้ออันเดียว
ฮะ เอาล่ะนะฮะวันนี้นะครับผมเช่นเคยนะฮะกับเอ่อเรื่องราวของเอ่อฟุตบอลนะครับผมที่เราจัดมาให้นะฮะเอ่อ
ครับ ครับ
อันแรกเนี่ยนะฮะเอาเป็นวันอาทิตย์ละกัน
ครับผม
นะครับผมจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
อือฮึ เอาเยอรมันครับ
เอาเยอรมันนะครับผม วันนี้เราพูดถึงเรื่องราวของเอ่อ
นะฮะ อ่าพืชไร่พืชสวน
พืชไร่พืชสวนนั่นก็คือ
บ้านเราเนี่ยคุณทำเขาปลูกบุก
ครับผม อืม
บวบหรือบวก บวบ
บวบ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 
บวบที่ทำแกงอ่ะแกงบวบเนี่ยบวบอ่ะ
บวบบวบ นะฮะแต่บางคนอาจจะไม่ทราบ
ครับผม
ว่าการรับประทานบวบมากๆจะทำให้เกิดอาการเมาค้างหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า
อือหือ
hangover ได้
อืม hangover
กินบวบมากๆจะ hangover ได้
อือหือ
Mike Tyson?
ทีนี้มันหาอยู่ที่ว่ากินกี่ชิ้นเนี่ย
ครึ่งชิ้น
ครึ่งชิ้นนี้กำลังดี
หนึ่งชิ้นนี้ไม่เป็นไร
ไร่ของคุณทำ
ครับผม
ที่จะเอาบวบไปส่งเนี่ย
ครับผม
อ่าทำอะไรไม่ได้ไม่ให้กินอะไรเลย
อันนี้ทางเอ่อทางอาการเมาจะ
ยังคงค้างอยู่
แต่ถ้าหากว่ารับประทานนะฮะบวบเอ่อหนึ่งหนึ่งชิ้นเนี่ย
หนึ่งชิ้น
นะครับผม อันนี้เนี่ยไร่บวบก็จะขายดี
อือ
sechsundzwanzigste Minute, genau in einer Phase, in der Hamburg.
แต่ถ้าเกิดไม่มีการกินเกิดขึ้น
อาการเมาก็ยังคงค้างอยู่ อาการ hangover ก็ยังคงอยู่
อาการ hangover ยังอยู่เลย
ครับผมถูกต้อง
นะครับ
ครับ
ไล่บวบทำบวบต่อครึ่ง
ครับผมไล่บวบครับผม
ไล่ทำบวบ ทำบวบต่อครึ่งก็ ผมมองว่า ไม่เกิดอะไรขึ้น
ไม่เกิดอะไรขึ้นถ้าอย่างนี้อาการ hangover จะยังคงอยู่
ยังอยู่แต่อยู่แล้วดีนี่
นะครับผม อยู่แล้วนี่ไง
เพราะว่าหยุดงาน
ใช่แล้ว
ได้รับโบนัสได้เงินฟรี
เพราะฉะนั้นนะฮะเยอรมันประจำวันอาทิตย์ที่
นะฮะ
ยี่สิบห้า นะครับผมนะฮะอาการ
ครับผม
hangover น่าจะดีกว่า
ถูกต้องครับ
นะ
เธอตั้งใจอยากจะ สวย อยากผอม อยากขาว เหนื่อยไหม พี่ว่าลองนี่ โดนัทมิราเคิลเพอร์เฟกตาสลิมด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ช่วยลดน้ำหนักควบคุมส่วนเกิน และทำให้ผิวของคุณขาวเปล่งออร่าทั่วเรือนร่าง
โดนัท Miracle Perfecta Slim ลดส่วนเกิน เพิ่มความขาว
โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนลีก
นะครับ แชมเปี้ยนลีก
นะครับแชมเปี้ยนลีกครับเอ่อคุณเลือกเอาที่ชอบที่ชอบเลยครับ
อือฮึ
ไปไปที่ชอบที่ชอบ
อืมสองกับสามนะครับ
ครับผม
ผมเอาสองครับ
เอาสองนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนลีกนะฮะเป็นนิทานแชมเปี้ยนลีกนะครับผม
เอ่อ underscore นะครับ
underscore
แล้วก็มีเครื่องหมาย slash เหมือนเครื่องหมายเลทออกไปจากตรงนี้ด้วย
โอ้โห ครูสอนเลขอยากจะกินกาแฟอาราบิก้า
นะฮะเพราะต้องการหาค่าสามเหลี่ยมใหม่
นะครับผม ใช่แล้ว
ที่เรียกว่า underscore
ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็วง slash late ด้วย
ยากเว้ย ครับผมโอ้
โอ้ยคนรู้แล้วโอ้ย
นะฮะพูดง่ายๆนะครับผมถ้าหากว่าคุณครูเนี่ยนะครับไม่ได้การสอนอะไรเลยอันนี้คุณครูไม่เหนื่อย
อือฮึ ครับผม
คุณครูได้ค่าแรงฟรี
อือฮึ
แต่ได้ค่าแรงฟรีครึ่งเดียว
อ่าก็ไม่ได้สอนนี่
ใช่นะครับ
ก็จิบอาราบิก้าสบาย
ใช่แต่ถ้าคุณครูสอนคุณครูก็ได้เต็มนะเอ่อในส่วนของคุณครูสอนเลขนะฮะกับกาแฟอาราบิก้าอะไรดีกว่าครับครูสอนเลข
ครับผม อืม ครูดีกว่า
อ่า
เออคุณครูที่จะคุณครูที่จะต้องไปกินอาราบิก้าในร้านอาราบิก้าดีกว่า
อ่า อ่า ครูดีกว่ากาแฟอาราบิก้า
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอาราบิก้าดีกว่า
ครับผม
อาราบิก้าดี
อาราบิก้าดีกว่าดีกว่านะ
อาราบิก้าดีกว่าเครื่องหมาย underscore
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะกาแฟอาราบิก้าจากประเทศฝรั่งเศส
ผมว่ามีสกอร์
อ่า
คุณครูบอกว่าบัญญัติยางง่ายๆ underscore เท่ากับขีดล่างตามหลังสองขีดเท่ากับเท่ากับพอดีเท่ากับมานี่
ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม เพราะฉะนั้นน่าจะดีกว่านะครับผมนะฮะอันนี้ฝากไว้นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนลีกนะฮะ
ใช่ครับ
This. You're my fault, my weakness. When did you turn so cold?
เธอตั้งใจอยากจะ สวย อยากผอม อยากขาว เหนื่อยไหม พี่ว่าลองนี่ โดนัทมิราเคิลเพอร์เฟกตาสลิมด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ช่วยลดน้ำหนักควบคุมส่วนเกิน และทำให้ผิวของคุณขาวเปล่งออร่าทั่วเรือนร่าง
โดนัท Miracle Perfecta Slim ลดส่วนเกิน เพิ่มความขาว
โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
เอาละฮะก็มาถึงคู่ที่สามนะครับผมนะฮะอืมเอ่อคู่ที่สามนะครับผมก็จะเป็นเอ่อยูฟ่าคัพนิทานยู
นะฮะ ไหนฮะ สหประชาชาติ
นะนิทานสหประชาชาติ
เรื่องเล็กเล็กกว่าแชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนลีกนี่จะเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ ใช่ใช่ใช่เอออันนี้จะเป็นประจำวันพฤหัส
หน่อย นะครับ
นะครับนี่ฮะเรื่องเรื่องนี้ฮะนี่มองเห็นไหมฮะมองเห็นไหม
ไหนครับดูหน่อยฮะ อ๋อ
อ่า
คุณริชาร์ดเกียร์สีซอกับลาของคุณมาริโอ
มาริ มาริโอกูว่าแล้ว
นะฮะ
กับลาของคุณมาริโอ
ลาของมาริโอ
ลาม่านฟังซอ ถ้าจะสีให้ดี
อ่า
ต้องสีอย่างน้อยที่สุดหนึ่งเรื่อง
หนึ่งหนึ่งเพลงหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงหนึ่งเพลง
ครึ่งเพลงไม่ได้
ครึ่งเพลงไงก็ครึ่งเพลงไงก็ต้องสีให้ได้เต็มเพลงเพราะถ้าสีได้เต็มเพลงเนี่ยนะฮะลาจะอารมณ์ดี
อืม สมมุติถ้าเครื่องสีหักสีไม่ได้เลย
อันนี้เรียบร้อยเลย
นะฮะ
คุณริชาร์ดเกียร์จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับผมไม่รำคาญโสตประสาทหู
อือฮึ
เป็นไงบ้างฮะ ริชาร์ดเกียร์ ซีซอลา
ตาย แย่เลย
ลาของคุณมาริโอ
เอ๊ะเดี๋ยวนะผมถามก่อน
อืม
ถ้าเรื่องนี้ เสมอกันไป
ริชาร์ดเกียร์
เดี๋ยวนะ
อืม
ผมให้ริชาร์ดเกียร์ดีกว่านิดเดียว
ริชาร์ดเกียร์ดีกว่านิดเดียวนะฮะนิดเดียวเลยนะ
นิดเดียว
นิดเดียวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมนะฮะในส่วนของยูฟ่าครับนะฮะวันพฤหัสนะฮะให้เป็นริชาร์ดเกียร์สีซอ
นะฮะ
นะครับผมอันนี้ตามนี้นะเข้าใจนะ
เธอตั้งใจอยากจะ สวย อยากผอม อยากขาว เหนื่อยไหม พี่มาลองนี่โดนัทมิราเคิลเพอร์เฟคตาสลิมด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ช่วยลดน้ำหนักควบคุมส่วนเกิน และทำให้ผิวของคุณขาวเปล่งออร่าทั่วเรือนร่าง
โดนัท Miracle Perfecta Slim ลดส่วนเกิน เพิ่มความขาว
โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ถึงอันสุดท้ายครับ
ครับผม
อันสุดท้ายเป็นอันนี้ฮะ
อ๋ออันไหนฮะ
นี่ฮะ
อ๋ออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นกลุ่มแฟนคลับคุณโดม
ครับผม
แล้วตั้งชื่อขึ้นมาใหม่เลยว่ากลุ่มบอกโดม อ๋อแฟนคุณเฝอ
แฟนคุณเฝอ
เป็นแฟนคลับของคนที่กินเฝอประจำแฟนเฝอ
แฟนเฝอ
คือเป็นแฟนของคนที่กินเนี่ยบางคนชอบกินไส้กรอกบางคนชอบกินบะหมี่บางคนชอบชายสี่หมี่เกี๊ยวนี่แฟนเฝอ
ครับผม ครับผม ครับผม
คือจะบอกว่าเป็นเขาคุณกลุ่มแฟนคลับของคุณโดมเนี่ยก
ครับผม
ลุ่มเนี่ยบอกโดมว่าเฮ้ยอ่าเพลินมีเพื่อนเป็นแฟนเจ้าของร้านเฝอ
อ่า ครับ เออ
ไปกินเซ่อร่อย
สองกลุ่มนี้จำนวนสมาชิกในกลุ่ม
ครับ
เสมอกันเลยนะฮะ
เท่ากัน
เท่ากันเด๊ะเลยฮะ
ครับผม
ครับผมเสมอกันเด๊ะเลยฮะ
เพราะฉะนั้น ถ้าพูดง่ายว่ากลุ่มแฟนคลับที่บอกคุณโดมให้ไปกิน
ครับผม
ถ้าคุณโดมกิน
ครับผม
ก็คุณโดมก็ได้แต่คุณโดมไม่กิน
ใช่ ก็คุณโดมก็ไม่ได้ชัดเจนนะฮะ
ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณโดมไม่กินอันนี้ก็ไม่ให้คุณโดมกินด้วยต่างคนต่างไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไร กลุ่มแฟนกับคุณโดม
ครับ
เป็นไงบ้างฮะ
เขาต้องบอกคุณโดมด้วยนะ
บองบอกคุณโดมไหม
คุณโดมกินไว้
เออกลุ่มคนรักเฝอ
ให้คุณแฟนคลับที่จะต้องบอกคุณโดมเนี่ย
เออ
ดีกว่า
ดีกว่า
Obreniak, whose finish was a cool one.
เอาล่ะนะฮะนั่นคือยูฟ่าคัพนะฮะจะเป็นประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะ
ครับผม
ที่เราให้ไปนะฮะสี่เรื่องครบเรียบร้อยนะครับและย้ำกันนะฮะว่ารายการของเราเนี่ยนะครับผมเป็นรายการที่ทำกันเองนะฮะอาจจะมีผิดพลาดประการใดอะไรทั้งหลายแหละขออภัยไม่ได้สนับสนุนใดๆทั้งสิ้นแต่ถือว่าเป็นให้โชคลาภแล้วกัน
ครับ
แต่ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย
ใช่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณได้อะไรมาบ้างเนี่ย
นะครับผม ครับ
จำเลขนี้ไว้ ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด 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 ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีสมพล
ใช่แล้วโอ้
นะฮะ
โอ้น่าสงสารเหลือเกินนะครับผมวันนี้
นะครับ คุณช่วยโอนมาหน่อยสามร้อยครั้งมาแต่สัปดาห์ก่อนนะ
วันนี้เรา ครับวันนี้เรายังคงรอคอยอยู่นะครับเอาล่ะนะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณหมอต้องนะ
อืม
เจอกันครับผมครั้งหน้าครับกับ เทเบิลฟุตบอล ครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ